If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BigYoyo อีกครั้งหนึ่งนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะที่ใครยังไม่รู้สำหรับการตีบวกหรือการ enchant ของเลื่อนขั้น เพื่อเป็นการประหยัดเงินไม่ต้องทำของใหม่นะครับผม อันนี้ถ้าใครรู้แล้วขออภัยนะครับแต่ถ้ายังไงก็ขอหนึ่งกำลังใจหนึ่งไลค์แล้วกันนะ อันนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตสอนเป็นการ enchant ก่อนแล้วกันนะครับผมให้แม็กเลยนะ การ enchant ก็คือ การตีบวกหรือการเลื่อนขั้นของนะครับผม อันนี้ การ enchant ก็คืออย่างนี้นะผมมีมือบวก6ของเวล30ใช่ไหมครับแต่ผมจะเลื่อนขั้นให้เป็นของเวล60แต่มันจะลบไป2ขั้นนะเนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่าจะลบไป2ขั้น ดูแล้วกันเดี๋ยวทำให้เห็นภาพแล้วกันนะครับผม เราก็วางของประมาณนี้ แล้วของของผมจะเหลือบวก4เดี๋ยวดูนะครับ เห็นไหมเป็นบวก4ละ ก็คือ เราไม่จำเป็นต้องไปตีบวกใหม่นะเราไม่ต้องไปตีบวกใหม่ เรา ตีบวกของที่เราใช้ก่อนที่จะเปลี่ยนไปเยอะๆก็ได้ เพราะว่าการที่เราไปรอตีตอนของขั้นสูงอย่างเงี้ย มันจะใช้แร่ระดับที่สูงกว่าเดิม หรือพูดง่ายๆค่าการตีบวกแต่ละขั้นนะครับผม มันจะเพิ่มไปด้วย ไม่เห็นภาพใช่ไหมเดี๋ยวผมให้ทำให้ดูเห็นภาพแล้วกันนะครับ ดูนะ นี่คือการตีบวก การตีบวกของนะครับผมมันจะใช้ของอยู่หลายๆชิ้น เราดูถ้าสมมติว่า เราตีของเวล30ใช่ไหมครับผม เราจะใช้แท่งนี้ อันนี้ เดี๋ยวบอกทีหลังเลยนะครับหินอัปเกรดอาวุธจะเกิดจากการเราลงดันอันนี้นะครับผม นี่หินอัปเกรดอาวุธนะ เราจะได้จากดันนี้ แต่ แต่ละวันจะได้หินอัป เกรดต่างกันนะครับแล้วแต่ว่าวันไหนเขาจะให้อะไรผมก็ไม่แน่ใจเนี่ยมันจะมีเขียนบอกอยู่ นะเนี่ยวันจันทร์วันพฤหัสได้หินอัปเกรดอาวุธ ลองอ่านดูนะครับวันอังคารวันศุกร์จะได้หินอัปเกรดเกราะ วันพุธวันเสาร์ได้หิน อัปเกรดอุปกรณ์นี่คืออะไรไม่รู้นะมันจะมีหมวก เดี๋ยวก่อนนะมีเสียงอะไรเข้ามา ขออภัยครับ แล้วก็ส่วนอันนี้นะครับจะเกิดจากการทำ quest หอคอย ทำ quest หอคอยแล้วเราก็จะได้มา เป็นใบนี้แล้วเราก็มากดนะครับมันจะสุ่มออกเป็น4อย่างนี้นะครับผม หรือการฆ่าบอสหอคอยถ้าระดับยากจะได้อยู่ที่ประมาณ30ใบนะ เดี๋ยวยังไงอย่าช้าแล้วกัน แล้วก็ ที่ผมว่าของ การอัปเกรดมันราคาขึ้นเพราะว่าอย่างนี้นะดูนะอันนี้เป็นแท่งทองสีน้ำเงินใช่ไหมครับถ้าเราตีของเวล60ไปเป็นแท่งทองสีดำแท่งทองสีดำมายังไงดูนะครับเราต้องคราฟสีนี้ก่อน นี่เราต้องมีอันนี้ก่อนนะครับ1อันแล้วก็มีแร่แดงๆอันนี้5อันจะได้1แท่งดำ อันนี้หายังไงอันนี้คือการย่อยของ เวล60ถึงจะได้นะ ซึ่งมัน แพงมันก็ก้อนละ 4,000 นะครับมันก็เพิ่มต้นทุนนะ อันนี้พอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่าต้นทุนมันเพิ่มเราควรตีอันนี้แล้วค่อยมาลดเอาดีกว่าคุ้มกว่าแล้วก็ ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือตอนเราใส่ของพวกนี้ก่อนที่จะ30มาถึง60เนี่ยของเราก็จะดีเราโหดด้วยเราไม่จำเป็นต้องเอ้ย เราใกล้ๆ60แล้ว เรา50แล้วอีก10เวลเราจะ60แล้วเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนของเราไม่ตีบวก เป็นความคิดที่ผิดนะครับ เพราะ50ถึง60ยากนะครับ ยาก ทรมานนะเรามีของโหดๆเล่นให้มันสนุกสนุกดีกว่าอันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มตีบวกกัน อันนี้คือผม หามาครบนะ แล้วก็หินนี้ ใช้48อัน ใบสั่งอาวุธ48อันแท่งใช้อย่างละ4อันเป็น8อันนะครับผมแล้วก็ ตั้งแต่ขั้น5ขึ้นไปแนะนำให้ใช้ใบกันแตกนะ แนะนำให้ใช้ใบกันแตกเพราะว่ามันติดค่อนข้างยากนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันติดยากแค่ไหน ไป อ่ะแตกเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันยากนะครับผม เพราะฉะนั้นเรา อย่าประมาทนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตไป ซื้อหินให้ดูแล้วกันนะ ให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผม
A few minutes later.
มันต้องใช้ทั้งหมด กี่ก้อนนะที่ผมบอก8ก้อนใช่ไหมดูเงินนะ8ก้อนก็คือจะมี40แดง40แดงได้ 5 ก้อน1ใช้40แดง 160,000นะครับค่าหิว ยังไม่นับแท่งไอ้นี่อีกนะ เรามาดู เดี๋ยวผมจะตีให้ดูอีกรอบหนึ่งเลย ไป8ก้อนไป 160,000แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราตีอย่างนี้แค่แท่งน้ำเงินนะครับมันหาง่ายๆนะ enchant อีกรอบหนึ่ง ลอง enchant อีกสักรอบหนึ่ง มันติดยากมากนะครับ ของครบ อย่าลืมใส่ใบกันแตกนะครับผมย้ำอย่าลืมใส่ใบกันแตกนะครับ ปักแตกอีกแล้วเห็นไหม ว่าเงินเราหายอย่างรวดเร็ว เอาอีกไม่ติดไม่ลงครับ อีก160,000เงินหมดเพราะอย่างเงี้ยแหละครับ อย่าทำแบบผมนะเนี่ยผมตีแค่บวก6แล้วไปซื้อบวก5มาเก็บไว้ไม่คุ้มครับเป็นความคิดที่ผิดผมเดินพลาดมาแล้วไงทุกคนอย่ามาพลาดเหมือนผมนะ แนะนำให้ตีบวก8บวก9ไปเลยแล้วค่อยมาไอ้นี่เอา ทำ ตีบวก9ไปอะ ตีบวก9ไปลดมาเหลือบวก7นี่ดูแค่บวก6นะครับไม่ได้เปลืองแค่นั้นนะ ใบกันแตกก็เปลืองนะใบกันแตกนี่ได้ต้องซื้อเอากับ quest ตามเมืองต่างๆเนี่ย มันเปลืองกว่าเยอะครับอันนี้เกือบ 88% นะ ดู ไม่งั้นก็ต้องเติมซื้อเอาแตกอีกแล้ว 44% ตรงนี้ไม่ได้ช่วยเลยเห็นไหมครับ ยังไงก็ พอแค่นี้ดีกว่านะ เอ้ย เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วนะไม่ติดไม่เลิกใช่ไหม เดี๋ยวผม พอจะทำ ตีไม่ได้อ่ะใบไม่พอผมกดล่ะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปอ่ะดิ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นนะ ผมขออนุญาตลงก่อนไปก่อนแล้วกันนะครับยังไงถ้าชอบใจก็ขอละ1ไลค์1 Subscribe แล้วกันนะครับผม ขอบคุณที่รับชมกันจนจบครับข้อมูลนี้ ยังไงก็ขอให้มีประโยชน์สำหรับคนที่เล่นใหม่แล้วกันนะครับขอบคุณครับ